สำนักสงฆ์ดอยตุงนะครับ เป็นที่พักสงฆ์เล็กๆ ที่บ้านดอยตุง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา จังหวัดเชียงใหม่ เป็นที่พักสงฆ์เล็กๆนะครับ ชาวบ้านจะขึ้นมาทำบุญเป็นช่วงๆนะครับ จากจุดนี้ก็จะมองเห็นวิวด้านทิศเหนือเป็นทุ่งนาแล้วก็ภูเขานะครับ สวยงามมากนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ